Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 fit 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 in 5
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาที่พวกเราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันเลย เย้ วันนี้เด็กๆอยู่กับครูนิใน Dance Routine ครูนิจะพาเด็กๆ ไปสนุกกับการเต้นตะลุยในอวกาศกัน เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเรามา Fit in 5 ไปด้วยกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 Let's dance! นักเต้นของคุณครูพร้อมที่จะตะลุยอวกาศหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย 1 2 ตามท่ามาเลยนะคะ เก่งมาก เตรียมตัวเป็นยานอวกาศลงจอด อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เก่งมากค่ะ คราวนี้เหาะไปเลย เก่งมากค่ะเด็กๆ และเจอพร้อมกัน สนุกกันไหมคะเด็กๆ กับการเต้นตะลุยอวกาศกับครูนี้ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เรามาสนุกกับท่าเต้นในวันนี้กันเลยนะ ท่าที่หนึ่งให้เด็กๆนะคะ ยื่นมือออกไปแบบนี้ ชึบ ชึบ ยื่นเข้าและยื่นออกสลับกันแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆลองนับจังหวะไปพร้อมๆกับครูนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปต่อที่ท่าเต้นท่าที่2กัน ท่าเต้นท่าที่2นะคะ ให้เด็กๆสมมุติว่าตัวเองกำลังจะเอาจรวดหรือว่ากระสวยอวกาศลงจอดนั่นเอง แบบนี้ ชึบ ลงจอดและฮึบ ลงจอดและฮึบ แบบนี้ ค่อยๆลงจอด ท่าเต้นนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมย้ำเท้าไปด้วยนะคะ เรามาทวนท่าเต้นท่าที่2อีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ท่าเต้นต่อไปเป็นท่าเต้นท่าที่3ค่ะ ท่าที่3นะคะ เด็กๆสมมุติว่าตัวเองมีพลังพิเศษ สามารถเหาะไปในอวกาศได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับท่าเต้นในวันนี้ เด็กๆของคุณครูจำได้อยู่แล้วนะ เรามาทวนท่าเต้นในวันนี้อีกหนึ่งรอบนะคะท่าที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 2 เป็นจรวดลงจอด 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 3 เหาะไปในอวกาศ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 พอจะจำท่าเต้นกันได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้ไม่เป็นไร ครูนี่จะทวนให้อีกหนึ่งรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ลงจอด 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 บินไป 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 เหนื่อยกันไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆยังไม่เหนื่อย เรามาเต้นพร้อมกับจังหวะดนตรีสนุกๆกันเลย Music เอาล่ะจำท่าเต้นกันได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าจำได้เราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะท่าที่ 1 ยืดแขนและออกไปสลับกันแบบนี้ เก่งมาก ท่าที่ 2 นะจรวดลงจอดจรวดลงจอดเก่งมากค่ะกางแขนไปให้สุด ยืดแขนไปให้สุด และบินไป สลับกันแบบนี้ก้าวขาด้วยนะ และเตรียมจบพร้อมกัน และตอนนี้พวกเราก็ออกกำลังกายกันมาครบ 5 นาทีแล้วค่ะ เย้ เด็กๆสนุกกับการเต้นในวันนี้ไหมคะ ครูนี้ต้องบอกเลยว่าเด็กๆของครูนี้ทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และวันนี้ประโยชน์ที่เราได้จากการออกกำลังกาย เราได้บริหารร่างกายในส่วนของแขน ชึบชึบ ขา และยังได้บริหารร่างกายในส่วนของเข่าด้วย นี่แบบนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ ครูนี้อยากขอร้องให้เด็กๆทุกคนช่วยกันมีวินัยในเรื่องของการรักษาความสะอาดในช่วงนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เด็กๆไปเล่นกับเพื่อนๆในสนามเด็กเล่น อย่าลืมกลับมาล้างมือกันด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากเด็กๆนะคะ จะต้องมีวินัยในเรื่องการรักษาความสะอาดแล้ว เด็กๆยังต้องมีวินัยในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกับรายการ Fit in 5 ด้วยนะ แต่ว่าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ครูนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมติดตามรายการ Fit in 5 โตไปทุกวันด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังมีแรงเหลือ เรามาเต้นฟรีสไตล์ไปด้วยกันเลย เย้
In five. In five. In five.
ฟิต in 5 โตไปทุกวัน Fit in 5 แข็งแรงด้วยกัน Fit in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in 5 แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in 5